ผมกำลังจะมาออกกำลังกายนะครับ
ไอ้เพียงพูดเรา
อะไรน้องชาย
เฮ้ยดันมึงไหมเนี่ย
เงือดันกู
พี่อะไรดันผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมบางทีมันไม่ อิงเลเวลอะไรแล้วอู้ตั้งเลเวลสิบสี่อ่ะ
มันดูผมเลเวลสิบวะแล้วผมพี่เล่นรอ
มันต้องเอาตัวด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องหรอกเอาแค่ชนะอย่างเดียว เราทำเหมือนคืนละกันอะ
ก็สบายดีทีเนี้ย
กำลัง ออกกำลังกาย อ้า เราจะดูแลลูกเราให้ปลอดภัยไม่ต้อง จะเกลียดนะ ถึงจักรยานแล้วขับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่มานะ
ถึง
ตอนไว้ก่อน ตอนนี้เราแลกกันนะทุกคน นี่ สิ่งนี้เราจะเอาได้ด้วยนะ นี่ นี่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  ที่ห้าแบบรวดเร็ว
ก็ก็บอกว่ามันเพิ่มทีละห้าไงเลเวลอะ
ใช่เหรอ
อืมมาคุยกันว่า
พี่เห็นพี่เจอเพื่อนตายด้วย
กูได้ร้อยกว่าแล้วได้ร้อยแล้ว
นี่พี่เจอเรื่องแฟนด้วย
จักรยานจักรยานขั้นต่อไปแล้ว
พี่ก็เอาจักรยานขั้นต่อไปมาแล้ว โอ้โหขั้นที่สองเร็วขึ้น
แต่เร็วกว่าแต่แต่ช้ากว่าหนูละกันอะ หนูโคตรเร็วอะ
ไม่นะ
ว้าว
บ้านกลางมันช้าจังวะ เพื่อนไปเลยเพื่อน
เพื่อนบอกอ๋อ พอดีตัวชิดแตกเฉยๆนะไม่ได้ตายนะ
มึงเหรอ เพื่อนมันไม่ได้แต่งมา
สีฟ้า ไม่ชอบสีฟ้าขาว เห็นเพื่อนขับจักรยานเก่าๆอ่ะเดินไปเลย
เบคอนใช่ไหม อันแรกใช่ไหม มันต้องปั่นมวนไปปั่นปนมาปนไป
แม่นมันมัน
เอ้ยอย่า มันยุ่งกับกู
ไอ้หนึ่งกระเป๋าผู้ชาย
อย่าอย่า
ไอ้เหี้ยทำหน้า
อืมเหี้ย
ทำหน้าไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้วอทำหน้าอย่างเงี้ย เหมือนลิงเลย
แหมมันเหมือนตายในดอก
อะไรมันไม่
มึงก็หลบไปดี
ไม่หรอก
โอ้เชี่ย
โอ้ยจักรยานภาพต่อไปห้าร้อย อย่าเมาไม่อย่าเมา เฮ้ยเมื่อกี้หัวผมเหรอได้ยินนะ ไม่
เออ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 
เออ มาจะเคยเลย เลยเลยอะไรอ่ะ ไอ้เสียงแบบปุ๊บปุ๊บ ยังไงวะ หัวมึงอะไรอ่ะ
อะไร
หัวมาก ไอ้ที่ก็ขำขำ ไม่รู้ขำอะไร ไหน เอาแล้วจ้ะ อุ้ยทำไมหัวออก วันนี้สุดลา
มันต้องมายุ่งกับกู
ไอ้น้องทำบ้านเหรอ เราไม่ใช่ชาวบ้านเลย เราไม่เป็นชาวบ้าน
นี
ไอ้นะโอ้
่
ไอ้นะความเร็วดีกว่า
เราปั่นจักรยานไปด้วยครับ
กูบอกว่าไอ้รัก ไอ้รักผมบ้านพ่อมึงทำเหรอ ใช่ โลมึงอะ มึงถีบผมไม่สุด โม ความเร็วเท่าไหร่แล้ววะ
แค่
ความเร็วไอ้มอส
เจ็ดสิบเอ็ด
ของของผมร้อยห้าสิบเอ็ด ของไอ้มอส
ไม่ต้องพูด
แต่มันก็ไม่ต้องพูดไม่ถามเนาะของไอ้มอสตายหนึ่ง ของไอ้นัท ว้าว มึงดูอีกเลยกูไหนทำ ว้า
ไม่ใช่ตูดใช่ไหม
ว
แอะ ตาย
ขอใหญ่แต่ว่า แต่ว่า ครับ แต่ว่าตูเหม็น เออไข่กูลูก เอาแล้วใครโยนไข่มึงลงลงบอก
ผิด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 เราไม่จะเราไม่มีระวัง
ยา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 ย มามองช้ามากเลยมามอง มามาชนได้นั้นเลย อ้าว จ้าจ้าจ้า ที่อยากจักรจีกูยังไม่ได้ทำจักรจีเลยจักรจีอ่ะ เทียม
เอ่อเราจะไปคันที่ยี่สิบอย่างไรก็ได้
อ้าปากไม่ได้ อ้าปากไม่ได้ อ้าปากตอนเรื่องกินเข้าไปแล้ว อ้าปากได้แล้ว อ้าปาก ตอนเรื่องกินได้แล้ว งั้นขอลองเล่นวันนี้กูจะอ้าปากไหม ไม่อะ กูยังไม่อ้าปาก กูมันจะเล่นอ่ะ ก็ขอลองเล่นแล้วกันอุ้ยอุ้ยขอใส่เหรอขอใส่อุ้ยหนาวหนาว หนาวเหรอ ชื่ออะไรบอก หนาวเหรอหนาวเหรอหนาวเหรอ
เราก็แบบชิวๆอ่ะเราคนมัน มันเล่นใส่ มันก็จะชิวชิว
แต่ว่า แต่ว่า
เอาเก็บไว้ทำไมวะ
แต่ว่า เออ
แต่ว่าเอา
แต่ว่าอะไร แต่ว่า
เอา
มันไม่ได้แต่ไม่กด
แต่ว่าเอา เกลียดเกลียดเขา
ควาย อันนี้ควายอันนี้ควาย
มึงอะคนบ้าอันหนึ่ง
อันนี้ควายอันนี้ควาย
มึงไอ้คนบ้า
ไม่ เรากูบอกแล้วกูจะ อ๋อเจ๊สุดหล่อ หัวขึ้นมากู ไม่ไม่ไม่เห็นหล่อเลยมันควาย
กูไม่ได้มานะ กูไม่ได้ไปนะ
เมื่อกี้ที่ไปอ่ะ
กูไม่ได้ไป
มันต้องไปก็เยอะแล้วสิวะ ไอ้บอสอะมันเป็นบ้ามาก
มึงอะบ้า มา
อันนี้ควายอันนี้ควาย
ก มึงอะบ้า
อันนี้ควายอันนี้ควาย
อันนั้นบ้า
อันนี้ควายอันนี้ควาย อันนี้ควายอันนี้ควาย อันนี้ควายอันนี้ควาย
อันนี้บ้าอันนี้บ้า
มันด่ามึงจริง ไอ้โง่ไอ้คนด่ามึง ก็คนเล็ก
เราได้จักรยานคันสีฟ้าแล้ว ไปเลยสัตว์ อ้าวแล้วกูเผลอเก็บวิน Oh my gosh! เนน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 นัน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 มาตาเตอาตาติเดเรรังอาปาติคือก็คือก็คือ สี่วินาที เดิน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  ชีตา วิ่งแม่วิ่งแม่วิ่ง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  ตัดไปจอผมได้จักรยาน กันนึงเลย ผมลืมอัดไปนานเลยครับเออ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  ตอนนี้ผม ไม่ได้นะครับผมแต่ตอนนี้มือก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบาย